ใหม่บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก แลคโตสฟรี อร่อย ดื่มง่าย ไม่อืดท้อง
ปล่อยปุ๊บติดลมบนปั๊บสำหรับซิงเกิลล่าสุดจากอินดี้หนุ่มเสียงอบอุ่นศาล สานศิลป์งานนี้เราไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงซิงเกิลนี้กันค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากศาล สานศิลป์นะครับเป็นเพลงอันดับที่ 4 ของอัลบั้มดิจิตอลนะครับชื่ออัลบั้มว่าอู่ซ่อมฮักเพลงนี้เป็นเพลงที่ 4 ชื่อเพลงว่าฝ้ายผูกตีนครับ
เออเขาบอกตอนแรกที่เรามาเล่นเกมอ่ะที่เขาให้เดาชื่อเพลงนี้มีเดาไปถึงไหนบ้าง
<laughs> มีอะไรนะ จ้างจูบตีนอะไรไป <laughs> โอ้โห
เออ
ทายไปแบบ
มีคนทายถูกไหมคะ
ก็มีครับก็มีทายถูกเพราะว่ามันอาจจะไปเชื่อมโยงกับอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยถูกกัน
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่ามันก็นึกไม่ออกนะครับว่าคำว่าฝ้ายผูกตีนนี่มันจะเป็นศัพท์จริงๆหรือเปล่า
อืมค่ะแล้วจริงๆแล้วมันคือยังไงคะเนื้อเพลงนี้เนื้อหาเพลงนี้กับชื่อเพลง
เนื้อหาเพลงนี้มันเหมือนเป็นการประชดประชันความรักมากกว่าคำว่าส่วนมากฝ้ายเขาจะเอาไว้ผูกแบบผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญเป็นสิ่งที่
ค่ะ รับขวัญ
มงคลอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเปรียบว่าเราเป็น
อืม
ความรักที่ไม่สมหวัง
ค่ะ
มันก็เลยเกิดการประชดประชันเป็นการเปรียบเทียบว่าเหมือนเราเอาฝ้ายไปผูกไว้ที่ตีนเขาให้เขาเหยียบเขาย่ำหัวใจเราเงี้ยเป็นแบบ
อืม
อารมณ์เศร้าครับ
เศร้าหนักกว่าเพลงอื่นเลยไหมคะเพลงนี้
ใช่เพลงนี้เป็นเพลงที่เศร้าที่สุดในอัลบั้มนี้
อืมเราร้องยากที่สุดไหมคะ
ใช่ครับเพลงนี้ร้องยากที่สุดเพราะว่า ตอนนั้นไปบันทึกเสียงที่ห้องพี่ปาล์มก็
ค่ะ
แม้กระทั่งโปรดิวเซอร์คนคุมร้องก็บอกว่าสารร้องไปก่อน
อืม
ร้องไปเลยทิ้ง track ไว้เดี๋ยวพี่เลือกเอง
อ่าฮะ
<laughs> เพราะว่ายังตัดสินใจไม่ได้ด้วยอารมณ์ตอนนั้นนะครับ
ค่ะแล้วตอนนั้นร้องไว้กี่ track คะ
โอ้เยอะเยอะอยู่ไงกวางมัน นับไม่ได้อะเหมือนแต่ละ take แต่ละเส้นอ่ะมันอารมณ์มันไม่เหมือนกันเลยใช่ครับ
ไม่เหมือน อืมแล้วท่อนไหนถือว่าร้องยากที่สุดสำหรับเราเพลงนี้
น่าจะเป็นท่อนฮุกสุดท้ายว่ามันจะต้องขึ้นแบบ ขึ้นเสียงสูงครับ
อืม
เจ็บย้อนหากบอกเคยหาย อะไรเงี้ยไปตรงนั้นน่ะยากมาก
อ่า เออแล้วเวลาร้องสดจริงๆทำไงอะคะ
ก็มันต้องร้องบ่อยๆให้มันเข้าปากครับเพลงนี้ได้ พี่หนุ่มชวันวิทย์เป็นผู้เขียนเนื้อร้องทำนองแล้วก็ได้อาจารย์จินนี่ภูไทยเป็นคนเรียบเรียงดนตรีตอนนี้ปล่อยไปประมาณ1สัปดาห์ก็ประมาณเกือบ2ล้านวิวแล้วครับ
โอ้สุดยอด
<laughs> ส่วนมากแฟนๆที่เข้าไปดู MV ก็บอกว่าเป็นเพลงเศร้าแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแฟนคลับของพระเอก MV ก็คือน้องก๊อฟ
ค่ะ
นี่เป็นสมาชิกในกลุ่มของเซียนหลังยูทูบเบอร์ที่กำลังมีกระแสในภาคอีสานตอนนี้ก็
ค่ะ
ขอบคุณแฟนๆน้องก๊อฟด้วยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์อะไรกันเยอะแยะมากมายเลยมันเป็นกำลังใจให้น้องด้วยมาชื่นชมในการแสดงของน้องแล้วก็ชื่นชมในตัวบทเพลงด้วยว่า มันเศร้าแล้วก็เพราะดีครับฝากผลงานเพลงนะครับเพลงอันดับที่4ของดิจิทัลอัลบั้มอู่ซ่อมฮักนะครับชื่อเพลงว่าฝ้ายผูกตีนนะครับรับชมเพลงเต็มแล้วก็ MV ได้ทาง Grammy Gold Official ครับ
ใครที่ชอบเสียงร้องละมุนละมุนอบอุ่นอบอุ่นของหนุ่มศาล สานศิลป์แล้วก็ไม่ควรพลาดซิงเกิลนี้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย